กรีดแบบไหน ให้กรีดได้นานๆ หลายคนนะคะ บอกว่าเบื่อแล้ว ที่จะต้องปลูกยางแล้วก็กรีดแล้วก็โค่นแป๊บเดียวก็ต้องโค่นแล้ว เหนื่อยไม่อยากจะทำต้นทุนก็สูงด้วย อยากจะกรีดนานๆเลย จะใช้ระบบกรีดยังไง การใช้ระบบกรีดนะคะ ถ้ากรีดครึ่งลำต้นวันเว้นวัน แล้วก็กรีดหน้าล่างเสร็จไปกรีดหน้าสูงนะคะ อันนี้ก็จะสามารถที่จะ อยู่ได้ถึง สามสิบเจ็ด ปีถึงโค่นนะคะ ถ้าเป็นกรีด หนึ่งในสามของลำต้นกรีด สองจุดหนึ่ง สามสิบห้า ปีถึงโค่น แต่ถ้าเป็นกรีดครึ่งลำต้น กรีด สองจุดหนึ่ง อยู่ได้ถึง สามสิบ ปีค่ะ แล้วก็กรีดหนึ่งในสามของลำต้นกรีด สามจุดหนึ่ง อันนี้ก็ยางอายุ สามสิบ ปีถึงโค่นค่ะ นี่แหละค่ะ การที่ยางจะโค่นไวโค่นช้าขึ้นอยู่กับการกำหนดระบบกรีดนะคะ ใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดนะคะ เพื่อได้กลับมาดูง่ายๆค่ะ